กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนเด้อพบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน เมื่อนี้กับแม่น้องเดือนก็เดินทางไกลพี่น้องเอ้ย เวลาขับรถแม่น้องเดือนก็สิ ใส่ประมาณนี้บ่ได้ใส่กันน็อกพี่น้องบ่มีกันน็อกบ่ได้ซื้อมาเกียมไว้ ก็สิใส่หมวกเดี๋ยวนี้เนาะ ตอนนี้ก็รอนะบ่าวควันพี่น้องโทรหาเพิ่นเพราะว่าเฮาออกรถก่อนเพิ่น ประมาณ4-5 นาทีนี่ล่ะ โทรหาน้าบ่าวควันก็คือรถเพิ่นหัวพี่น้องเอ้ยเหยียบตะปูว่าซั่น อยู่บ้านน้องหนูเขียน แต่ว่าเฮาก็ขี่รถ อันออกรถก่อนเพิ่นเฮาก็ฮอด ทางเข้าบ้านดงขะโยงพี่น้องเอ้ย แล่นจากปากซองขึ้นหาสวรรค์เนาะพี่น้อง แต่เฮาก็สิไปบ่ฮอดสวรรค์ดอกแต่ว่าเส้นทางนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาฮอดอันเป้าหมายของเฮาก็คือไป ตลาดดงพี่น้องหมองที่มีสัตว์อันขายสัตว์ป่าหลายๆเนาะขายของป่าพี่น้องตลาดขายของป่าก็ฮ้องว่าตลาดดงพี่น้องเลย เพราะว่าเป้าหมายของเฮาก็คือหาบ่อนนั่นแหละพี่น้อง ออก รถมาก็ตั้งแต่4 โมงกว่าพี่น้องแม่น้องเดือนมาฮอดน้องนกเขียนน่ะก็คือ5 โมงพี่น้อง และตอนนี้ก็5 โมง 41 นาที รอบ่าวควันอยู่ รถเพิ่นหัวอยู่น้องนกเขียนโทรหาเพิ่นว่าเหยียบตะปูว่าซั่น บ่าวควันน่ะซ้อนกับแม่ใหญ่พี่น้อง เฮา ซ้อนเฒ่าแม่กับน้องเดือนมา เมื่อนี้ป้าให้น้องดาอยู่กับพ่อน้องเดือนพี่น้องจักสิรอดหรือบ่ เพราะว่าน้องดาก็ยังกินนมแม่พี่น้องมีมื้อนี่แหละเพิ่นจะบ่ได้กินนมแม่กลางคืนว่าสิให้บ่หรือจั่งใดก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยก็เป็นห่วงลูกอยู่ แต่ก็ ลึกๆก็อยากเอาลูกออกนมแน่พี่น้องก็เลยป้าลูกก็ซื้อนมไปเกี่ยมไว้เพิ่น2 แพ็คพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นจั่งใด ถ้าให้ก็พ่อน้องเดือนก็ต้องเอา <laughs> พ่อน้องเดือนเป็นผู้ เอาลูกมื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เพราะว่า เอา สังเกตพี่น้องรถผู้บ่าวขนหมักหมูห้องใส่ถ่ายรูปให้แน่สัญยกซองนิ้วเห็นเฮาจับโทรศัพท์
สบายดีพี่น้องภาษาก็มาคือกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดหน้าก็จะประมาณนี้แหละกำๆพี่น้อง สิไปกินดองพี่น้องกินดองญาติพี่น้องเนาะงานแต่งพี่น้องก็สิ เดินโอ้ยขี่รถนี่ใกล้ขนาดนั้นเฮ้ยสิไปหากันเทื่อหนึ่งพี่น้อง เซลฟี่
ปีละครั้งก็บ่ไปหากัน
ปีละครั้งบ่ได้ไปหากันลืมโทรหาน้องเยี่ยมน้องเยี่ยมก็ว่าสิมา ลืมคักลืมแน่พี่น้องเอ้ยป๊าดมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ขับรถจนบ่าไหลลอย เป็นไงบ่าวควัน
สวัสดีปาลุง
ป้าสังเกตผมบ่าวควันพี่น้อง
สบาย
ผมจนสี่ โอ้ยมีการขบงานกันในมื้อแลงนี่คนก็บ่ทันหลายพี่น้องมีแต่ญาติพี่น้องเพราะว่าเตรียมงานตอนแลงพี่น้อง <coughs> เตรียมงานตอนแลงก็สิคนก็บ่หลายปานใด เพราะว่างานน่ะเป็นมื้ออื่นเช้าพี่น้อง มื้อนี้น่ะมีแต่เตรียม ยายจอย เป็นหลานสาวของยายจอยพี่น้องเอ้ย
มา กินบ่
ป้า
สิขึ้นเทิงเฮือนเฮือสิ ขึ้นไปนั่งเฮือนเป็นหยัง
เออขึ้นเฮือนก็แล้ว
เฮือสิ นั่งน้ำหมูบ่ สิไปซื้ออันไหนก่อนเด้อฮะ เอามาแล้วแกงนัว
นัวยังคน มันอยู่บ่ลูก
เออนี่แหละนี่
ผู้ใดผู้สิกินดองนะผู้นี้บ่
นี่แหละ
เออ ผู้นี้บ่เจ้าสาว
เออพอดีแหละคนทำบุญบ่อยาก
อันนี้เจ้ายังอันนี้
พาไปอันมือนี่พาไปแต่ง
ไปเบิ่งทางเฮือนครัวพี่น้อง
แรกล้างเท่าไหร่เสือสีเหลืองน่ะ เสือสีเหลืองนะ สีเหลืองน่ะ
ป้าทางในเฮ็ดไก่บ่อะนะ เฮาก็มา ต่างถิ่นพี่น้องมาไกลก็สิบ่อยากกะปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นถิ่นเฮาเนาะ
บ่หานปานใด บ่แม่นถิ่นเฮา
เฮามาไกล
หาน้ำแกง
ป้าเฮ็ดกินหยังอันนี้
ลาบเป็ดลาบไก่
โอ้ลาบเป็ดลาบไก่เฮ็ดหยังซอยอยู่บ่
มียังเห็ดอยู่ได้มีแต่อันนี้เล่นสองพัก
สอมพาเคย
โอ้ยบ่สอบไปแล้วกันก็บ่ได้
คุณแม่
สบายดี
น้องเดือนสบายดีป่ะลุงมาแม่ถือให้ เออสบายดีป่ะลุงก่อน แล้วลูกล่ะ สบายดีป่ะลุงก่อน
เร็ว เดียวนี่แหละ เมย์แล้วคุณนั่งอยู่เดียวเนาะ
อ้าว เออตอนไหนจังกิน ได้สอบนะเพิ่นนะ
เอามาอีพ่อกิน
จัดการเราให้เชียว แม่โนนา
ซอยเพิ่นก็พี่น้อง
เออกินตัวนี้เราจังกินลูก
กินตัวนั้นก่อนลูก
เมื่อปลูกหัว
มันไม่ได้เป็นน้ำตาลมันนั่น
หายังเด้อ บ่ได้หายังหรอกเบิ่ง
ปาดเอาเลยก็ได้ ปาดเลยไม่นอกค่ะได้
ตามลูก
ได้สิได้ พอแล้วพอแล้ว
พ่อแล้วบ่
เออ นี่ตัวนี้จ้ะ
เพื่อนมาแม่น้ำปั่น
ทำเป็ดตัวนี้ไม่ใช่ตีนกับใจหรอก
มีแต่เป็ดกับไก่พี่น้องเอ้ย เมื่ออื่นเช้านี่ขายัง ขางัว
อืม
โอ้
มันยังได้ชดบ่นะอุ้ยเรื่อง
เจ้าบันแหงตีนก็มาไล่อยู่นังเนาะอันนี้
ได้ นี่มันอยู่พี่
มึงกินเบิร์ด แม่
แม่ครัวเฮ็ดปลูปลอยอยู่บ่ หั่นหอม
เอาไปหาหินมาไหมลูก เอา
ยับอีก
จะแค่ยัง
กระเตียงกันเนาะไอ้เนาะบ่มีหมอง
ดูนะเอ้ยเอาให้เอื้อยกินน้ำเลย
บ่ได้เห็นหูไม่เห็นต้องเอาไข่ไปใส่ดอกหนึ่งน่าเลยเนาะผู้เห็นแล้วบอกมาใส่
พาไปกินไป
หมองเห็ดกินผัดบ่มีไฟ
เออบ่มีไฟ แน่เลย ยอเลยเด้อ
ไม่อยู่ไสมี
เอาเบิร์ด
มันบ่มีเด้อลูก
ตาเอ้ยยอเลยเด้อ
กินแม่อันบ่ได้เพชร
เธอมาช่วยฉันหน่อยสิ
มาเข่าหายไหม
ใช่อยู่สิ
เออได้นี่นี่ เออได้นี่อ่ะนี่
อย่างน้อยเราก็มีดีที่หอม <laughs>
ใครจะขอหอมไหมคะ
เอา
หอมเด้อค่ะ
เรามีหอมนะบ่
ไผสีหอม
ซิมเลยแม่ซิมเลยแม่
มาแม่มาหอม
แซ่บนัวมาลูก
อ่ะมีแต่ผู้สาวพี่น้อง
ขอหอมก็ใหายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เด้
แซ่บนัวเลยมาเลยมา
เฮามีดีที่หอม
หอม
จัดไป
ใจกินลูกหายใจกินล่ะหายใจกินแล้วนางนิ่ม แต่ว่าเอากันง่ายเลยมันอิ่มฮะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย งานนี้เดินทางไกลขนาดเลยครับรถจนปวดบ่าไหล่
น่านหอเติบเนาะ
ใครแต่บอกเขาตีน10 ล้อ
บ่
ยิ้มดูละ
โพดโพ
เก็บสวยมากเก็บสวยมากจักย่อเด้อย่อเด้อทางในบัตรนี่
ย่อเลยบ่
ย่อเลยเตี๋ย
เออซิมึงดูละนะแซ่บอร่อยอยู่บ่
อุ้ยอร่อยนั่นเลยเนาะ
เออซิมตัวนั้นเห็นตัวนั้นแล้วมันตัวนี้ได้บัตร
จัดพักเฮ้ย
โดย
ได้อาจารย์ไปจัดพักกินกับละ
เอ้ยเลย
ลาบก็แซ่บลาบ
ลาบแซ่บ
เบิ่งแต่หน้าแม่ครัวก็ฮู้แล้วว่าแซ่บเป็นมืออาชีพอยู่ <laughs> หน้าเป็นมืออาชีพอยู่
มืออาชีพแม่ครัว
แซ่บพี่น้องแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บน้องกันมาพ่อกับปรุง
แซ่บให้บอก
เฮ้ยเหมาะอยู่ได้อเฮ้ยนาทีโตก็เฮ้ยเป็นตาหอมอยู่เออ ปลาลูกปลาไหลอยู่เนาะ
อ้าวจกเด้อเขาน้ำเด้อได้เอ้ยนี่อัน
เหมาะกับอนาทีเนาะ
แมน
ทางงานจกเขาจกเขาบอกเขาจะจกเขา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่ยังเห็นยังลูก
กะสิมืดๆแน่พี่น้อง ออกรถตั้งแต่4 โมงกว่าจนมืด
เออตัวใส่กล่องตัวตรงยางเอาตรงยางตัวใส่ได้
4 โมงกว่าบ่
กอง
อาเก
เออ
มานี่ 4 โมงใช่เลย
บอก ทงยางเลย
เองมาหาน้องหนูเขียนเองเบิ่งนะผู้ดี5 โมง
นั่น4 โมงกว่านี่ล่ะ
ก็สิได้เองออกประมาณ4:40 ประมาณนี้แหละ
แล้วประมาณน่ะ 3 โมงอย่าเข้า4
ผู้ตักแกงกับตักเด้อ
โมง
ตักลากกับตัก
แม่นบ่เตี้ย
โอ้ยมืดอะไรอะรอพี่น้อง
เอ้ยแรงเต้นเต้นหุ่งเด้อ
เข้ามาหอนก็พอดีอัน
ได้
มา
มื้อแรงนี่อันมีลำวงสามัคคีแล้วนี่เนาะ
ว้ายมีลำโพงสามัคคี
เฮากับวงสามัคคีนะเฮ้ย เฮามักเลยลำวงสามัคคี
เองบ่ได้ถือมาสับใด
สิมาเฮียนพ่อเฮียนเต้นมื้อนี้แหละ
เอา
มันขานมันบอกหักมันแล้วจักแนวใดผัดลืมบอก
บ่วงเด้อเตรียมเด้อบ่วงเขาเด้อ เขาจะได้บ่วงมาเด้อมาตัก
เฮากับเขาลำวงสามัคคีนี่แหละเฮ้ย
มาเฮียนพ่อนเฮียนยังเบิ่งเนาะน้องต้อมเนาะมื้อแลงเนาะ
นี่
น้องต้อมก็บ่เคยจักเทื่อเนาะพี่น้องตั้งแต่เกิด้มาบ่เคยหน่อยดอกพี่น้อง
โอ
เพิ่นบ่เคยฟ้อนเพิ่นเคยแต่เต้นเพิ่นว่า
ในแกงนี่บ่เคยพอดเนาะมีแต่เต้นมีแต่แม่น้องเดือนผู้เดียวเคยพอดพี่น้อง
อยากกินข้าวบ่เดี๋ยวแม่เอาให้กิน
ก็เขาเฮียนแล้วไปพอด
เต้นก็ อันเนี้ยก็เพิ่นก็มีซาสี่วิธีการเต้นเลย
มากินข้าวน้ำเพื่อนนี่มะ
แม่นตีก็แล้วเต้นวิธีเดียวอัน
วิธีหนึ่งได้
เต้นต่ำกับเต้นสูง
วิธีหนึ่งเต้นแบบเบาๆ
ไม่ใช่เคยไปเบิ่งงัวไปเลยบ่ไปย่อ
แบบซองได้ซะเฮ้ย
แบบสอง
ผ่าน
พื้นที่มันกว้างเขาก็เตะ
<laughs> เฮ้ยต้องบอกเองให้ต้องเสียทานเองสิยับออกมามันจากสิเห็นเอาวิธีที่สองด้วยสาธิต เฮ้ยวิธีที่สอง
วิธีที่สอง วิธีที่สอง ขาดว่าพื้นที่มันกว้าง
เออ <laughs> วิธีที่สามเฮ้ย
วิธีที่สามเลยบอก
เอาแบบดิ้นไงเว้ย
เอาคิดได้ง่ายกว้างง่ายไปเลยพี่น้อง
ฮะ
วิธีที่สี่คือมีห้างผู้เดียวอยู่กลางวง <laughs>
ออกเบิร์ดหัวแล้วแหละ
ไปย่อข้าวแม่ลูกสาวย่อข้าวแม่
เขาสมัครขี้ดินเฮ้ย
ไปย่อเขาบ่
ไปย่อข้าวเนี่ย
ย่อข่าวต่อพี่น้องมาในคลิปในกาล่าและปลาลูกย่อข่าวซอยเพิ่นเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจส่องน้องเดือนในเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี